สวัสดีครับผมหมอบอยเคลียร์ชัดนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยครับ วันนี้นะครับเราจะมาเช็คดวง อัปเดตข้อมูลข่าวสาร การพยากรณ์ดวงทั้ง 12 ราศี ว่าราศีไหนดวงดี ราศีไหนดวงเด่น ราศีไหนต้องเตือนกันบ้างนะครับ แบบเจาะลึกเน้นๆกันไปเลยครับ คลิปนี้นะฮะเราจะมาทำนายดวงเฉพาะเจาะจง ของคนที่เกิดราศีหรือผู้มีลัคนาสถิตราศีนั้นเท่านั้นนะครับ แต่ก่อนอื่นนะฮะจะรับฟังคำพยากรณ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆจากคลิปนี้ และที่ช่องหมอบอยเคลียร์ชัดนะครับ กดติดตามกันเลยครับผม ราศีกันย์หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายน ถึงวันที่ 16 ตุลาคม หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีกันย์ครับ เข้าสู่เดือนพฤศจิกายนกันแล้วนะครับ ต้องเรียกได้ว่าเป็นราศีที่ดูดีดูหล่อดูแล้วเนี่ยน่าจะมีภาษีดีกว่าราศีอื่นๆนะครับ เรียกได้ว่าเป็นราศีที่สุดจัดปลัดบอกเลยทีเดียว ดวงดีดวงเฮงชุดใจไฟกระพริบเลยก็ว่าได้ ด้วยเชิงมุมดวงดาวนะครับ ในช่วงนี้นะยังโชว์ฟอร์มสวยๆอยู่หลายดวง หลังจากก่อนหน้านี้นะครับ คนราศีกันย์เนี่ยสะดุดติดขัดครับไม่ค่อยจะราบรื่นสักเท่าไหร่ แต่ทำอะไรก็เหมือนขาดขาดเกินๆไปไม่สุดทางสักที ชีวิตก็ไม่ค่อยลงตัว อารมณ์เสียง่าย หัวร้อนนะครับเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งก็เพราะว่าดวงดาวนี่แหละครับที่เป็นตัวแทนของพี่น้องชาวราศีกันย์นี่แหละนะครับ โคจรวิกลจริตนะครับ พักนะฮะชีวิตเลยเป๋ๆไปหน่อย แต่หลังจากวันที่4นะครับพฤศจิกายนไปแล้วเนี่ย ต้องบอกเลยนะครับ ดาวพุธนี่ซึ่งเป็นดาวตัวแทนของคนราศีกันย์ ย้ายและโคจรเดินหน้าเร็วนะครับ หรือทางโหราศาสตร์เรียกว่าเดินเสิร์ชส่งผลให้ชีวิตเริ่มลงตัว มีชีวิตชีวากระฉับกระเฉง สดชื่นกระปรี้กระเปร่าครับ สมองโปร่งโล่งไอเดียแล่นนะมีพลังพร้อมลุยลุก ลงมือทำได้เลยครับผม การงานของคนราศีกันย์นะครับในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ ขยับเข้ามาฟังใกล้ๆนะครับ ในจังหวะช่วงต้นเดือนเนี่ยครับแนวโน้มเนี่ยนะอาจจะดูไม่ราบรื่นนัก อาจจะโดนเอารัดเอาเปรียบถูกกดดันนะครับ ไปรับภาระหนักๆจากเจ้านายหรือคนรอบข้างที่โยนมาให้ทำโดยสภาวะจำยอม แต่หลังจากวันที่ 4 พฤศจิกายนไปแล้วนะครับ หน้าที่การงานของคุณก็จะเริ่มลงตัวผลงานเข้าตานะครับ และนะครับถ้าใครทำงานสายการค้าเนี่ยนะครับ การติดต่อสื่อสารนักเขียนนักพูดโค้ชชิ่งงานบัญชีงานบริการ เป็นจังหวะที่สำเร็จก้าวหน้าเติบโตดีครับ ส่วนคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวมีเกณฑ์การลงทุนขยับขยาย หรือกำลังทำการตลาดเพื่อโปรโมทสินค้า เป็นจังหวะดวงที่ส่งผลบวกอย่างแน่นอนครับ ลงมือทำเลยครับ รับรอง ชัดเจนมากและสำเร็จอย่างแน่นอนครับ ส่วนเรื่องการเงินครับของคนราศีกันนะครับ ช่วงเดือนนี้ต้องบอกว่านะครับเป็นช่วงขาขึ้นสุดๆของคนราศีกันเลยก็ว่าได้นะครับเป็นจังหวะบวกสุดๆทำอะไรหยิบจับก็เป็นเงินเป็นทองนะครับราบรื่นคล่องตัวดีและยิ่งหลังวันที่ 18 พฤศจิกายนเข้าไปแล้วเนี่ยโอ้โหต้องบอกเลยครับว่าการเงินเนี่ยเริ่มมั่นคงลงตัวคุณมีสิทธิ์รับทรัพย์ก้อนโตนะครับเพราะด้วยดวงดาวส่งสัญญาณว่าอยู่ในจุดถือได้ว่าเข้มแข็งมากๆนะครับในทางโหราศาสตร์เรียกว่าดวงดาวที่โคจรอยู่นั้นได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีนั่นเองนะครับ ความรักของคนราศีกันนะครับในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ ต้องระมัดระวังกันหน่อยนะครับเรื่องปากเสียงความไม่ลงรอยพยายามอย่าตัดสินด้วยอารมณ์นะครับดวงของคุณเนี่ยมีเกณฑ์ถึงขั้นแตกหักแตกแยกเลยก็ว่าได้นะครับช่วงนี้นะครับก็ควรเว้นระยะห่างกันบ้างนะ หรือมีเหตุนะครับที่ต้องทำให้ไกลกันนะครับไปไปมาๆนานๆเจอกันครั้งนะครับตรงนี้นะครับต้องถือได้ว่าเป็นจังหวะดวงของคนราศีกันเลยก็ว่าได้นะครับคนรักครับมีเกณฑ์เจ็บป่วยด้วยนะครับต้องดูแลกันดีๆนะครับผมส่วนคนโสดนะครับดวงมีโอกาสผิดหวังช้ำรักช่วงนี้ครับดวงความรักไม่โดดเด่นนะครับควรอยู่เฉยๆคลองตัวอยู่คนเดียวไปก่อนดีกว่าครับให้จังหวะดาวเปลี่ยนนะฮะแล้วค่อยมาโปรยเสน่ห์อีกรอบก็ยังไม่สายใช่ไหมครับ มงคลการเสริมดวงชะตาของคนราศีกันนะครับเคล็ดลับของหมอบอยนะครับหาเวลาครับและหาโอกาสนะครับไปกราบสักการะพระพิฆเนศนะครับที่ห้วยขวางนะฮะเป็นมงคลเสริมความสำเร็จความก้าวหน้าและความเจริญรุ่งเรืองครับและอย่าลืมนะครับอันนี้เน้นเลยนะครับการทำบุญบริจาคนะครับเครื่องอุปกรณ์การเรียนนะครับและนะครับทำบุญนะครับบริจาคหนังสือสวดมนต์นะครับเพื่อเสริมสติปัญญาความฉลาดลองมือทำเลยครับตรงนี้นะครับจะประสบความสำเร็จและก้าวหน้าอย่างแน่นอนครับผม วันนี้นะครับก็ครบถ้วนกันแล้วนะครับกับการพยากรณ์ดวงชะตาของคนราศีกันย์หรือผู้มีลัคนาสถิตราศีกันย์ครับประจำเดือนพฤศจิกายนนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมรู้สึกชื่นชอบไหมครับถ้ารู้สึกชื่นชอบอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับและกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่กับคลิปต่อไปนะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับแต่ก่อนจะจากลากันไปนะครับก็ขออธิษฐานนะครับคนราศีกันย์ขอให้ทุกๆท่านที่ฟังคลิปนี้นะครับประสบความสำเร็จครับร่ำรวยมีโชคลาภนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับเฮงๆนะฮะและก็มาเจอกันอีกคลิปหน้านะครับอย่าลืมนะฮะหมอบอยเคลียร์ชัดขอบพระคุณมากๆครับผมสวัสดีครับ